สวัสดีครับวันนี้นะครับกลับมาพบกับ Arter News ข่าวนะครับล่าสุดนะครับพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานหรือว่าบิ๊กโจ๊กนะครับอดีตรองผบ.ตร.นะครับก็ได้ออกมาไลฟ์สดนะครับกับทาง สำนักข่าวสำนักหนึ่งนะครับก็ได้พูด เกี่ยวกับถึงแก๊งคอลเซ็นเตอร์นะครับว่าจริงๆแล้วแก๊งคอลเซ็นเตอร์เนี่ย คือ ทางผ่านเนี่ย มันเป็นเพราะว่า ไทยเนี่ย ไม่ใช่เป็นทางผ่านแต่คือเป็นคนที่ รับเอาพวกนี้ ต่อเข้ามานะครับก็เลย ต้องมีการตรวจสอบดีๆนะครับทางตม.นะครับหรือว่าตำรวจตม.หรืออะไรเงี้ยครับต้องมีการตรวจสอบดีๆคือพูดง่ายๆว่าถ้าจะแก้ให้ถูกจุดนะครับบิ๊กโจ๊กก็ได้บอกว่า ประเทศเพื่อนบ้านเนี่ยบินเข้ามาหรือว่าบางทีเนี่ย บินผ่านเข้ามาในประเทศไทยเนี่ยพอลงมาเนี่ยปุ๊บทางพวก เนี้ยก็จะจับ พวกแก๊งคอลเซ็นเตอร์เนี่ยที่หลอกมาเนี่ย นะครับหลอกเอาไป เป็น เรียกว่าไปแก๊งคอลเซ็นเตอร์หรือว่าบางทีก็ถูกทำร้ายร่างกายบ้างหรือว่าบางทีนะครับก็ พูดง่ายๆว่าเป็นการค้ามนุษย์ไปเลยหรือบางทีเนี่ย ถ้าไปทางแบบจีนเนี่ยหรือว่าแบบ มีการแบบว่า ขายอะไรมนุษย์นะครับก็คืออย่างสมมุติว่า พวก ไตพวกอะไรอย่างเงี้ยครับ มีการแบบ ขายไปทางจีนนะครับพวกแบบว่าเอาไตไปขายเอาอะไรไปขายนะครับคือเป็นการค้ามนุษย์กันไปเลยนะครับ ผมพูดง่ายๆว่า คือก็ยังมีคนไทยเนี่ยครับที่ยังทำเกี่ยวกับธุรกิจแบบนี้อยู่นะครับคือถ้าจะแก้ให้มันหายนะครับก็คือต้องประสานงานกับทาง ตำรวจต่างประเทศนะครับซึ่ง ก็ต้องประสานทั้งตำรวจต่างประเทศแบบทางการแล้วก็แบบไม่ทางการนะครับก็คือ อาจจะแบบประสานไปกับทางคนรู้จักด้วยเบื้องต้นด้วยนะครับถึงจะหยุด การทำลายการแก๊งคอลเซ็นเตอร์ได้นะครับที่ว่าแก๊งคอลเซ็นเตอร์เนี่ยคือ อาจจะแบบอยู่ต่างประเทศหรือจะอาจแบบอยู่ตามชายแดนหรืออะไรอย่างเงี้ยครับก็พูดง่ายๆว่า บิ๊กโจ๊กเนี่ยก็ได้อธิบายไปนะครับว่าตรงนี้คือจะปราบให้มันหมดนะมันต้อง ปราบที่ต้นตอก่อนปราบที่เราก่อนนะครับว่าตรงเนี้ย การค้ามนุษย์การอะไรเงี้ยบางทีมันเป็นการไปหลอกเขามาหรือว่าบางทีมีคนรู้นะครับว่าไปทำแก๊งคอลเซ็นเตอร์ได้เงินเท่านี้เท่านี้ก็อยากไปนะครับก็อยากจะไปทำก็มีสมัครใจไปทำก็มีพอไปแล้วก็โดนเหมือนกันครับก็โดนทั้งรังแกโดนอะไรเงี้ยครับโดนทำร้ายร่างกายนะครับ บางทีดีไม่ดีก็มีการไปขาย แบบ ตัดอวัยวะนะครับไปขายนะครับให้ทางจีนทางอะไร นะครับมันก็เลยกลายเป็นเหมือนว่า ตรงนี้ก็คือมีคนโดนหลอกเยอะก็ปราบกันไม่หมดนะครับเช่นแบบต่างชาติ ก็ดีอะไรก็ดีนะครับ ทีนี้ การผ่านตม.การอะไรเงี้ยคือจะต้องตรวจดูดีๆนะครับอันนี้คือทางบิ๊กโจ๊กนะครับก็ได้มีการเกริ่นมานะครับว่า จริงๆแล้วนะมันถ้ามันจะปราบมันปราบไม่ยากคือมันมาในรูปแบบของแก๊งคอลเซ็นเตอร์แล้วก็ ลามไปถึงการค้ามนุษย์ไปเลยนะครับแล้วก็จะมีคนที่โดนเนี่ยก็จะมีการเหมือนแบบว่าส่งข้อความส่งเป็นแบบว่าคลิปวิดีโอมาว่าให้ช่วยเหลือ อยู่ตรงนี้อย่างนี้ให้ช่วยเหลือนะครับอยู่ตามชายแดนให้ช่วยเหลืออะไรเงี้ยซึ่งบางทีมันนอกเหนือจากประเทศไทยที่จะไปช่วยได้นะครับมันก็ต้องประสานงานกับทางประเทศเพื่อนบ้านนะครับตำรวจเพื่อนบ้านหรือ อาจจะเป็นบุคคลที่รู้จักอยู่ในพื้นที่ตรงนั้นอะไรเงี้ยครับเพื่อที่จะประสานงานให้เข้าไปช่วยเหลือได้ทันนะครับแต่ว่าการที่จะทำแบบนี้มันก็ค่อนข้างยากที่จะปราบหมดนะครับเพราะฉะนั้นประเทศไทยต้องหยุดช่วยเหลือหรือว่าหยุดทำเกี่ยวกับพวก เขาเรียกว่าอะไรธุรกิจ สายเทาอย่างนี้นะครับพวกแบบว่า แก๊งคอลเซ็นเตอร์พวกค้ามนุษย์นะครับก็ตราบใดที่ยังมีการค้ามนุษย์ยังมี นำเข้ามาหรือลักลอบหลบเข้ามามันก็ต้องตรวจดูดีๆนะครับตรงนี้เพราะว่าบิ๊กโจ๊กก็ได้อธิบายมาประมาณนี้นะครับก็ คือรายละเอียดจริงๆมันมีเยอะกว่านี้นะครับแต่ว่าผมเอามาวิเคราะห์ให้ฟังให้เข้าใจง่ายๆนะครับว่า แนวคิดของทางบิ๊กโจ๊กเนี่ยคือพูดง่ายๆว่า ถ้าจะปราบให้หมดมันต้องปราบที่ทางเราก่อนนะครับคือบางทีบางคนเนี่ยลงมาก็โดนยึดพาสปอร์ตไปเลยแล้วก็โดนลักพาตัวจับไปเลยอะไรเงี้ย ไปเป็น ขายส่งต่อค้ามนุษย์มั่งอะไรมั่ง แบบมันไม่ได้เป็นแค่แก๊งคอลเซ็นเตอร์อย่างเดียวนะครับ เนี้ยอย่างบิ๊กโจ๊กก็ได้อธิบายให้ฟังผมก็ฟังมาเอาก็พอเข้าใจประมาณนี้นะครับว่ามันมีอยู่ซึ่งการที่มันจะปราบให้หมดน่ะมันก็ยากแล้วมันก็กินระยะเวลายาวนานมาพอสมควรซึ่ง ทำยังไงมันก็ไม่หมดสักทีมันก็ยังจะต้องเป็นแบบนี้อยู่เพราะว่า ตราบใดที่เรายัง นั่นไม่หมดยังกวาดล้างไม่หมด ยังช้ากว่าเขาก้าวหนึ่งหรืออะไรอย่างเงี้ยครับซึ่ง ตรงนี้บิ๊กโจ๊กก็เป็นแนวคิดของทางบิ๊กโจ๊กนะครับก็คืออดีตรองผบ.ตร.นะครับก็พลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานนะครับ พูดง่ายๆนะครับอย่างผมเนี่ยติดตามท่านมานะครับว่าท่านเนี่ยมีแนวคิดที่ดีนะครับในการ พูดง่ายว่าถ้าเกิดได้เป็นผบ.ตร.นี่คือถ้าบริหาร สำนักงานตำรวจแห่งชาติ ผมมองว่าแนวคิดท่านเนี่ยมีแนวคิดที่ดีนะครับแต่ทีนี้ว่าก็อย่างที่เป็นกันอยู่นะครับว่าท่านก็ตอนนี้ก็ไม่ได้เป็นตำรวจแล้วนะครับก็ออกจากราชการมาแล้วนะครับก็คงทำได้แค่ วิเคราะห์หรือว่าเป็นแนวคิดหรือว่า พูด ไลฟ์ผ่าน ช่องต่างๆหรือว่าทางทีวีหรือทางเพจท่านเองอะไรเงี้ยครับก็พูดง่ายๆว่าเพราะว่าท่านก็เคยเป็นอดีตตำรวจนะครับสืบสวนสอบสวนแล้วก็เคยพูดง่ายๆว่า ก็เคย น่าจะเคยคุมไอ้นี่นะ ตรวจคนเข้าเมืองอะไรอย่างเงี้ยนะครับเคยคุมอยู่อะน่าจะพอรู้ในเรื่องกับพวกเนี้ยท่านก็เลยอาจจะมี ออกมาพูดได้ว่ามันต้องเป็นอย่างนี้ อันนี้คือเราก็มีเป็นการวิเคราะห์นะครับวิเคราะห์เฉยๆนะครับวิเคราะห์จากที่เราไปฟังข่าวมาแล้วเราเอามาวิเคราะห์นะครับว่าแนวคิดของท่านเป็นแบบไหนนะครับก็ ประมาณนี้นะครับส่วน เนี่ยคือถามว่าตอนนี้คดีบิ๊กโจ๊กเนี่ยจะได้กลับมาไหมช่วงนี้ผมว่ามันยังเงียบยังไม่ได้มีอะไรออกมาเลยว่า ทางปปช.เองก็ยังเงียบอยู่นะครับก็ยังไม่ได้มีออกมาว่าเนี่ยตอนนี้บิ๊กโจ๊ก จะได้กลับหรือไม่ได้กลับหรือว่า ยกคำร้องหรืออะไรคือตอนนั้นน่ะที่มีข่าวว่ายกคำร้องปปช.ยกคำร้องบิ๊กโจ๊กก็เงียบหายไปนะครับก็ยังไม่ได้ มีอะไรออกมาเป็นที่ชัดเจนนะครับก็เลยยังตอนนี้ก็ต้องรอดูกันต่อไปนะครับก็ ผมก็คงหวังว่าบิ๊กโจ๊กเนี่ยครับน่าจะได้ออกมาเนี่ยนะครับเขาเรียกว่าอะไร มาเกี่ยวกับไลฟ์สดเกี่ยวกับคดีต่างๆหรือว่าเกี่ยวกับ ว่าจะทำยังไงให้ตรงนี้มันจบไปหรือหมดไปเป็นแนวคิดเป็นอะไรอย่างเงี้ยครับก็น่าจะมีประโยชน์มากนะครับถ้าเกิดพูดไปแล้วแล้วก็ถ้าเกิดมีแบบว่าโอเคทาง พูดง่ายๆว่าทางตำรวจหรือทางอะไรเนี่ยที่ได้ยินข่าวหรืออะไรเงี้ยคือแบบว่า อาจจะเอาแนวคิดของท่านไปทำตามอะไรเงี้ย มันก็อาจจะเป็นอะไรที่ดีหรือว่าถ้าเกิด ไม่ได้ทำตามหรือไม่ได้อะไรก็ไม่เป็นไรครับก็คือมันเป็นการวิเคราะห์นะครับ แล้วก็ไม่ได้ไป ทำให้ทางไหนแบบ พูดง่ายๆว่าเสื่อมเสียหรืออะไรอย่างเงี้ยนะครับก็เป็นการวิเคราะห์ เป็นการพูดคุยวิเคราะห์นะครับ ก็ตรงนี้นะครับก็รอบิ๊กโจ๊กนะครับติดตามบิ๊กโจ๊กต่อไปนะครับว่าบิ๊กโจ๊กเนี่ย จะได้กลับคืนสำนักงานตำรวจแห่งชาติไหมครับว่าจะใช้เวลากี่ปีหรืออะไรยังไงนะครับเพราะว่าตอนนี้ ก็ยังมี FC นะครับที่เข้ามา คอมเมนต์พูดคุยนะครับแล้วก็อยากให้บิ๊กโจ๊กกลับไปนะครับ ก็สามารถใครที่เข้ามาฟังนะครับสามารถเข้ามาคอมเมนต์แล้วก็พูดคุยกันได้นะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับ กดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามช่องด้วยนะครับ Arter News ข่าวนะครับ แล้วก็ อย่าลืมนะครับกดกระดิ่งนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของน้องช่องนะครับสำหรับวันนี้ ก็ต้องลาไปก่อนนะครับไว้พบกันใหม่คลิปหน้านะครับ